หอมถูกใจถูกจริตมากๆ หอมจนคนรอบข้างทักอะมากกว่าการทำความสะอาด สวัสดีค่ะ พบกับเชอรี่ CherriLin นะคะ แล้ววันนี้เราก็มาพบกับช่วง โอซุสเมะพามาแนะนำค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเชอรี่พามาแนะนำ shower gel ตัวหนึ่งที่หอมถูกใจถูกจริตมากๆ ใครที่เป็นสาย shower gel ที่เน้นออร์แกนิก กลิ่นแบบสดชื่นสดชื่น ต้องดูเลยค่ะ ชาดา ตัวนี้นะคะก็คือ JASMALI ค่ะ เป็นกลิ่น Apricot Bouquet ซึ่งกลิ่นเนี้ยค่ะทุกคนมันจะเป็นกลิ่นที่แบบว่าเป็นความ fruity หน่อยๆออกผลไม้ แต่ว่าไม่หวานเกิน ไม่เป็น floral เกิน ถูกใจถูกจริตมากเพราะว่าเชอรี่เป็นคนชอบกลิ่นที่ดู fresh fresh อาบแล้วดูสดชื่น แต่หอมแบบผู้หญิงน่าเล่นน่ะขี้เล่นนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ต้องเกริ่นนี้ก่อนนะคะทุกคนว่าแบรนด์ JASMALI เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่ทำเครื่องหอมนะคะ ทุกคนเชอรี่ติดตามเขามาตั้งแต่เขาทำเทียนหอมอ่ะ อันนั้นก็หอมมากแล้วทีเนี้ยค่ะเขาออกผลิตภัณฑ์ใหม่เป็น shower gel มีหรอจะพลาด โอ้โหพลาดได้ยังไง คือเนี่ยพอได้ลองแล้วติดใจมากเธอหนึ่งเลยนะ เขาเป็น shower gel แบบออร์แกนิก และเชอรี่เป็นคนที่ชอบผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิกมากๆ มันสบายผิวมันดีต่อผิวมากๆเลยนะคะทุกคน และอยากจะบอกว่าเนื้อของเขาเนี่ยเนียนนุ่มมากเวลาอาบน้ำไปนะเธอ ฟองแบบตีฟองเงี้ย ฟองนุ่มมากแบบสบายผิวสุดๆเลยแล้วอาบเสร็จนะ ตัวหอมมาก หอมจนคนรอบข้างทักอะว่าเชอรี่ใช้น้ำหอมอะไรหรอ หรือว่าแบบมีเครื่องหอมอะไรหรอทำไมตัวหอมจังสดชื่นมากแบบ มันคือ mission complete มากๆเลยค่ะทุกคน คือไม่ได้ฉีดน้ำหอมเลยใช้แค่เจลอาบน้ำตัวนี้ และทางแบรนด์ JASMALI นะคะ เขาบอกว่าเจ้าตัว Organic Shower Gel ตัวนี้เนี่ย จะช่วยฟื้นคืนความบริสุทธิ์ให้แก่ผิว ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วที่เวลาเราอาบน้ำเนี่ย จะมากกว่าการทำความสะอาด แล้วก็ยังไม่พอนะคะ เขายังมีวิตามินเนี่ยที่ช่วยบำรุงให้ผิวเราเนี่ยอุ้มน้ำไม่แห้งกร้าน สีผิวเราจะดูแลสว่างขึ้นนะคะ เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวเลย ส่วนตัวเชอรี่เป็นคนผิวแห้ง ขาดน้ำแต่พอใช้ตัวนี้ค่ะ ผิวไม่แห้งนะหลังอาบน้ำคือผิวไม่ได้รู้สึกแห้งกร้านแห้งเกลอะแบบขีดอย่างเงี้ยคือผิวยังมีคงความชุ่มชื้นอยู่ ส่วนประกอบที่สำคัญในตัว Organic Shower Gel ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น Jasmine Extract Organic Jojoba Oil Organic Aloe Vera Oil Shea Butter วิตามิน B3 วิตามิน C วิตามิน E Cucumber Extract Keratin และก็ยังมี Essential Oil แล้วทุกคนรู้ไหมคะว่ากลิ่นหอมของเจ้าตัว JASMALI ตัวเนี้ย ไม่ได้หอมแบบธรรมดาด้วยนะเชอรี่ใช้แล้วรู้สึกว่าเราอะ หอมรู้สึกหอมแบบบำบัดจิตใจ เหมือนเราได้ใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้นค่ะ ด้วยความที่เขาเป็นออร์แกนิกเนาะทุกคนกลิ่นเขาจะมีความเป็นธรรมชาติ สดชื่นแบบธรรมชาติไม่ได้เป็นสารปรุงแต่งอย่างนั้นนะคะทุกคนอธิบายยังไงดีอะคือมันหอมแบบธรรมชาติจริงๆเป็น fruity ก็คือเป็น fruity มีความเป็นแบบดอกไม้นิดนึงแล้วตัวเนี้ยคือเชอรี่รู้สึกว่า เลือกซื้อมาแล้วไม่ผิดหวังเลย ไม่ผิดหวังตั้งแต่เทียนหอม จนมาเป็น shower gel ตัวนี้ก็ยังไม่ผิดหวังเรื่องความหอม และมากกว่านั้นคือผิวเราได้เรื่องผิวด้วยค่ะทุกคน มีเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามแบรนด์ JASMALI มาตั้งแต่รุ่นเทียนหอมบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะทุกคนเนี่ยแล้วใครยังไม่ได้ลองนะต้องไปลองเลยนะคือเขามีหลายกลิ่นมากเลยเชอรี่เลือกกลิ่นนี้มาเพราะคิดว่าน่าจะถูกใจแล้วก็ถูกใจจริงๆอ่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับช่วงโอซุซุเมะพามาแนะนำวันนี้พามาแนะนำ JASMALI Organic Shower Gel เจลอาบน้ำที่เป็นออร์แกนิกกลิ่นแบบ หอมถูกใจมากเลย เพื่อนๆคนไหนนะคะอยากให้มาแนะนำตัวไหนอีกคอมเมนต์มาได้เลยนะเดี๋ยวจะพยายามมาอัปเดตให้ฟังแล้วก็มาแนะนำให้กันนะคะทุกคนใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง CherriLin ด้วยนะคะคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปติดตามกันได้เลยนะบ๊ายบาย